เท่มากแม่ชมน้องเกล โตใหญ่โตเล็กเกาะขาแม่เดินห้างน่ารักทุกช็อต เป็นโมเมนต์ความรักความผูกพันของแม่ชมกับน้องเกลในเหตุการณ์แผ่นดินไหวล่าสุด แสดงให้เห็นถึงความรักของแม่ลูกที่มีต่อกันอย่างแท้จริง และแม่ลูกคู่นี้คือตัวติดกันตลอด และภาพโมเมนต์ล่าสุดที่แม่ชมนั้นโพสต์ลงในอินสตาแกรม เมื่อแม่ลูกขับรถไปเที่ยวห้างและคอสตูมเท่ๆของแม่ลูกที่แต่งตัวเหมือนกันเป๊ะ แม่ชมน้องเกลใส่ชุดเท่ๆ boy ๆ เสื้อยืดลายทาง กางเกงและรองเท้าผ้าใบ บวกกับหมวกแก๊ป แต่มาเบรกความเท่ด้วยช็อตน่ารักน่ารักของน้องเกลที่เกาะขาของแม่ชม ช่างน่ารักน่าเอ็นดูทุกช็อตจริงๆ น้องเกลแม่ชมคือโตเล็กโตใหญ่ที่ถูกใจแฟนๆ มากๆเลยล่ะค่ะ เกลน่ารักถูกใจ เอฟ ซี เป็นที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ